ทั้งหลาย
อันนี้
ไม่เก่งนี่ตีไม่เก่งต้องต้องนวดทานกระดูกทานต้นข้อทานกระดูกของหัวน่ะ กระดูกกระโหลกทานกระโหลกเราก็เรียกว่าทานกระโหลก
เขาจะมาไปเอาเนี่ยมาต้ม ต้มกินอ่ะไอ้ยังบอกมอนมอนมอนผู้ทอกบอกนะ ก็
ไม่ใช่ว่า
ก็ก็ทมทมก็ทมในทงอะนะเอาแกนมัน
ไม่แห้งจ้ะ
เอาแกนมันมาต้ม บ่ได้หาหมอเขาจะมาเศร้าจุดพุดเลย ปีนั้นเขาเจ้ามัน
เดี๋ยวต้องทำอย่างนี้ เนี่ย จะไม่ได้เจ็บโค้งลงเลยเนี่ย โค้งลงนี่ทับเส้นมือ เส้นมือละนี่ เนี่ย เจ้าขีด อวยไปอวยมา มันจะไม่ได้เมื่อยเฮ้า มา
เอาน้ำหนักหยุ่มดิ
ไปเลย ขึ้นมาอีกก็ได้เนี่ย
ผู้น้อยเนาะ
เข้า
<laughs> ผู้น้อยมันขึ้นได้เยอะ ผู้ใหญ่ขึ้นผู้น้อยจะไปจะได้วะนี่
ลงมากเลยลง ตัวนี้พาพับมาก พับมาสิเด้อ ถ้าพูดได้ปวดเอวเด้อเอาสิเลยมันมานี่ โยก
อืม
โยก เอาตัวห้าวทิ่มลงไป เอาตัวห้าวนี่ย้อนลงไปสิ คือเขาจะซักหัวนี่ ซักหัวก็ได้ซักหัวลงไปสิทิ่มหัวลงไปสิหน้าสินะให้คิดจังสิโอ้กูทิ่มหัวก็ได้สินะ
ที่ ที่สักเราดิ
เห็นปะ น้ำหนักมันก็จะลง บางคนน้ำหนักก็ขึ้นเอาแต่แขนเจ็บหมดนี่ต้นข้อ
อืม อืม
เนี่ยผู้ใดเจ็บสะโพกนี่ จังสิ ลงจังสิเลย ถ้ามันเหยียบนี่ก็คือเอาขาขึ้นมา เหยียบตรงนี้เหยียบ
ดันดันกด
เหยียบถ้าเหยียบจังสินี่
ดันแล้ว ดันแล้วดันแล้ว
นี่ เหยียบถ้ามีไม้จับเหยียบโยกไปโยกมา เนี่ยเหยียบ
ไม่ใช่สายแล้วเห็น
นี่ เนี่ย
ฉันโล่ง
เจ็บอยู่แต่หังทนเอา แบบนี้เอาจะได้ balance กัน เสียมันอ่อนซื้อดอก ไม่เหยียบหรอก มีไม้จับ
กดแอลนี่มันเจ็บมาใส่บาเลยเด้
ใช่มัน
จ้ะ
มันแล่นหากัน
อ่า
เส้นเจ้าตื่นก็ปวด
กดนี่มันแบบเจ็บมาหอดบา
มันต้องคลายไป
นับหนึ่งถึงห้า บ้า นับหนึ่งถึงห้านี่เส้นเนี่ยนี่เส้นนี่ที่มันเจ็บหลาย บ้า ไล่มานี่ไล่ ตรงนี้เส้นหนึ่งนี่เห็นไหม เขาลงใส่ก็ได้นี่ นี่ นี่ยังบ้า
มีแห้ง
นี่ลงไล่ลงมาต่ำเส้นนี่แม่มีไหมมันกินเอาเข้าเด้อ มันค่อยบ่เสียนั่นเฮา
เดี๋ยวสมบัติของจริง
เอา
โอ้ดัน บางคราก็ขายเขียนเลย
เคยเขียน
มันเหลวจะเดือดหัวเดือน
เอาลงมาดิ
มันจะรุน
เอาหมด ว่าถ้าเฮาเฮ็ดถึงมันอ่อนเนี่ยกล้ามเนื้อที่มันนั่นสกัด
อืม
เนี่ยมาเฮานวดให้มันอ่อนเนี่ย
อืม
นี่
กาแฟ
มันใกล้ๆขึ้นตัวนี่มันนี่นี่เส้นนี้ เส้นนี้นะ เส้นที่อันนี้อันนี้กระดูกสวงมันดิอันทุท้ายอย่าไปเฮ็ดมันหลายเดี๋ยวมันมันอ่อนกว่าหมู่ มันสิหัก มันจะมีอันนี้น้อยแหลมๆอันนี้น้อยหักง่าย
อืม
เฮาก็ไล่ลงมานี่ถ้าปวดเอวเนี่ยเฮาจับตรงนี้ตรงนี้นวดได้หมดนี่ นี่กล้ามเนื้อตรงนี้นวดได้นี่
อืม
นี่นี่ แต่นวดแต่แค่ที่แม่ว่าน่ะให้บีบตรงนี้นี่ข้ามมือคมลงเลยนี่ ถ้าผู้ได้ปวดเอวนี่
อืม
เนี่ย ปวดไหล่กับไส้นี่เลยบัดนี้เนี่ย เนี่ย นี่ไหล่ข้อ